สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรี วันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลศรีมโหสถ อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี ที่นี่มีวัดคาทอลิกแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อว่าวัดอารักขเทวดาโคกวัดครับ พี่น้องครับหมู่บ้านโคกวัด เดิมเป็นที่ตั้งของแหล่งอารยธรรมโบราณ สมัยทวารวดี แต่ต้องเสื่อมสลายไปเพราะว่าสงคราม แต่ก็ยังมีร่องรอยของโบราณสถาน และเทวสถานอยู่หลายแห่งในพื้นที่แห่งนี้นะครับ ส่วนบรรพบุรุษของชาวโคกวัดนั้น จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ทำให้เราทราบว่า พวกเขานั้นเป็นกลุ่มคนลาวพวน ซึ่งคนลาวพวนนี้ก็ถือว่าเป็นชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีถิ่นอาศัยอยู่ที่เมืองเชียงขวางประเทศลาวในอดีต พวกเขาได้เข้ามาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ก็เพราะการถูกกวาดต้อนเป็นเชลย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบแปด หรือเมื่อประมาณเกือบ สองร้อย ปีล่วงมาแล้วนะครับ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ หรือประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด คุณพ่อเซเลสติน วิไล ซึ่งเป็นพระสงฆ์ชาวไทย ได้รับมอบหมายให้มาอภิบาลดูแลกลุ่มคริสตชนที่นี่ ซึ่งณเวลานั้นมีคริสตชนที่รับศีลล้างบาปแล้ว หนึ่งร้อย คน และมีผู้ที่กำลังเรียนคำสอนอีกประมาณ สองร้อย คน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวลาวพวนที่อพยพเข้ามาอยู่ที่นี่ และเป็นชาวจีนบางครอบครัวครับ ในสมัยนั้นพื้นที่บริเวณแห่งนี้เป็นที่ราบกว้างใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ พงหญ้า ต้นกก มีสัตว์ป่ามากมาย มาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ คุณพ่อเซเลสตินวิไล ได้เลือกพื้นที่ตรงกลาง ซึ่งก็เป็นพื้นที่บริเวณวัดและชุมชนแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นที่ราบกว้างใหญ่ มีลักษณะเป็นโคกเพื่อสร้างวัด และเป็นศูนย์กลางของชุมชน โดยได้เรียกที่ดินบริเวณนี้ว่าโคกวัด จากนั้นเป็นต้นมาชีวิตของชุมชนแห่งความเชื่อ และชีวิตของผู้คนที่โคกวัดแห่งนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นณสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า คุณพ่อรองแดล ซึ่งประจำตำแหน่งคุณพ่อเจ้าอาวาสที่วัดอารักขเทวดามีคาเอล จังหวัดปราจีนบุรี ได้มีความเห็นชอบพร้อมกับคุณพ่อเชเลสตินวิไล และชาวบ้านให้ช่วยกันสร้างวัดหลังแรกขึ้นมาด้วยไม้มุงหญ้าแฝก ณบริเวณสระน้ำใหญ่ ซึ่งสระน้ำนั้นก็ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันนะครับ วัดหลังแรกที่สร้างนั้นใช้ชื่อว่าวัดเทวดารักษาตัวโคกวัด มีพิธีเปิดและเสกในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน วัดหลังแรกนั้นใช้งานมาถึง สี่สิบสอง ปี จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ถูกวางเพลิงเสียหายหมดในช่วงกรณีพิพาทอินโดจีนนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง หรือว่าในปีถัดมา คุณพ่อเอลเยนบุญชูระงับพิษ ได้มาเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาสแห่งนี้ คุณพ่อได้เริ่มสร้างวัดหลังใหม่ โดยความร่วมไม้ร่วมมือจากชาวบ้าน ไปขออนุญาตจากทางอำเภอ ไปตัดไม้ลากซุงจากแนวป่าดงศรีมหาโพธิ์เพื่อมาใช้ในการสร้างวัดหลังที่สอง ซึ่งเป็นเรือนไม้สูงสวยงาม มีสองชั้น ชั้นบนใช้เป็นวัด ส่วนชั้นล่างนั้นใช้เป็นห้องเรียนครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระสังฆราชยาโกเบแจงเกิดสว่าง ได้แต่งตั้งให้คุณพ่อซีมอนอรุณธรรมธาดา หรือว่าคุณพ่อซาอูล ให้มาดำรงตำแหน่งเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาส คุณพ่อได้เสนอโครงการก่อสร้างวัดหลังใหม่ โดยได้รับความช่วยเหลือจากคุณพ่อเอลเยนบุญชูระงับพิษ โดยมีนายช่างใจขมสนิท ชาวหัวไผ่ มาเป็นนายช่างในการก่อสร้างวัดครับ วัดหลังที่สามนี้ก็คือวัดหลังปัจจุบันที่เรากำลังเห็นอยู่นี้นะครับ มีพิธีเปิดและเสกอย่างเป็นทางการในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยพระสังฆราชฟังซิสเซเวียสงวนสุวรรณศรีเป็นประธาน ปัจจุบันวัดหลังนี้มีอายุได้ เจ็ดสิบ ปีแล้วนะครับ ในปี สองพัน สิบห้า คุณพ่อยอแซฟ ลือชัยจันโปได้มาเป็นคุณพ่อเจ้าอาวาส คุณพ่อได้ทำการบูรณะซ่อมแซมเพิ่มเติม ทำให้วัดหลังนี้ได้มีความแข็งแรงและสวยงามดังที่เห็นอยู่ในปัจจุบันครับ พี่น้องครับตามความเชื่อของเราคริสตชนแล้ว พระเป็นเจ้าได้ทรงมอบอารักขเทวดาหรือว่าเทวดาประจำตัวให้กับเราแต่ละคน เพื่อปกป้องดูแลพิทักษ์อารักขานำความรอดพ้นและช่วยเหลือเราระหว่างการเดินทางในโลกใบนี้จนกว่าจะกลับไปสู่บ้านแท้นิรันดรในเมืองสวรรค์ของเราได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นหน้าที่สำคัญของอารักขเทวดาหรือว่าเทวดารักษาตัวก็คือ ช่วยเหลือเราในยามที่อันตราย ชี้แนะในยามที่เราสงสัย ปกป้องเมื่อเราได้รับการประจน แล้วก็นำทางเราให้ได้รับความรอดพ้นและสามารถเดินทางกลับไปสู่เมืองสวรรค์ได้อย่างปลอดภัย สำหรับบทสรุปของข้อคำสอนที่เกี่ยวกับอารักขเทวดาก็อยู่ในบททูตสวรรค์ของพระเจ้าที่เราสวดกันเป็นประจำว่า ทูตสวรรค์ของพระเจ้า พระองค์ทรงพระกรุณา มอบข้าพเจ้าไว้ในความอารักขาของท่าน โปรดส่องสว่างพิทักษ์รักษาคุ้มครองและนำทางชีวิตข้าพเจ้าในวันนี้ด้วยเทอญอาเมน แล้วพบกันใหม่ในรายการ Saints in Chan ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ